สวัสดีค่ะ ดวงคนเกิดราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ คนราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ การงานของคุณนะคะ ไพ่สองถ้วย ไพ่ใบแรกค่ะ ช่วงนี้คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้ร่วมงาน กับผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงาน คุณจะได้รับการช่วยเหลือร่วมมือกันมากขึ้นนะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ และก็ความท้าทายใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคนราศีธนูในช่วงนี้นะคะ หากคุณมีปัญหาอะไรใจเย็นๆนะคะ ผู้ใหญ่ยังอยู่เบื้องหลังคุณอยู่ หากสมัครงานไว้จะมีโอกาสได้ข่าวดีค่ะ บางคนกำลังรองานแดนไกลหรืองานต่างประเทศมีโอกาสนะคะ การพบปะเจรจาการนำเสนอสินค้าต่างๆ คุณจะได้รับผลตอบแทนค่ะ ใบที่สองนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้า งานประจำที่ทำคุณจะต้องหมั่นฝึกฝนหรือหมั่นเรียนรู้ หากคิดจะลงทุนจะมีโอกาสที่ดีนะคะ ผู้ใหญ่จะแนะนำหรือบางทีจะเป็นเรื่องของการเข้าไปฝึกอบรม เข้าไปร่วมโครงการต่างๆ แล้วก็อย่าไปรอช้านะคะ อย่าไปลังเล ถ้าตัวเองต้องการที่จะทำอะไร ลองเริ่มต้นลงมือทำดู ถ้าไม่เริ่มต้นก็จะไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ค่ะ เพราะทุกอย่างมันคือการพิสูจน์ความสามารถ และถ้าทำงานในองค์กรก็เหมือนกันค่ะ บางทีผู้ใหญ่อาจจะคิดว่าคุณน่าจะทำอันนี้ได้ดีกว่า หรือคุณน่าจะได้รับมอบหมายอันนี้ได้เพิ่มเติมขึ้น เพราะคุณมีความสามารถ ต้องรีบรับ ถามว่าคุณทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะคะ ใบที่สาม ไพ่ห้าดาบค่ะ ระวังเรื่องการลงทุนกับหุ้นส่วน หรือการถูกชักชวนให้ลงทุน คุณจะต้องศึกษาข้อมูลให้แน่ชัด อย่าเพิ่งรีบร้อน ถ้าหากลงทุนกับหุ้นส่วนไปแล้ว ไพ่ห้าดาบก็คืออาจจะถูกโกง หรือหุ้นส่วนอาจจะไม่ทำตามเงื่อนไขสัญญา แต่หากยังไม่ได้ลงทุน คุณจะต้องดูเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีๆ อาจจะมีข้อผิดพลาด หรือคุณอาจจะถูกเอาเปรียบได้ค่ะ และถ้าทำงานในองค์กร ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ บางทีทำงานหนักมากๆ กำลังจะเป็นที่โดดเด่น ก็จะมีบ้างที่พูดให้คุณรู้สึกเหนื่อยและท้อ ทีนี้อารมณ์ของคนเมื่อเหนื่อยและท้อบางทีมันอาจจะพูดอะไรออกไป โดยที่ไปกระทบใครบางคน จากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ หรือคุณพูดอย่าง เขาก็ไปแปลอีกอย่างหนึ่ง ทำให้คุณมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานได้ การเงินค่ะ ไพ่ใบแรกราชินีดาบ มีรายได้แล้วก็มีรายจ่ายที่หมุนเวียนอยู่ดีนะคะ ธุรกิจบางทีคุณก็ต้องนำเงินเก่าออกมาเพื่อนำไปต่อยอด ก็ถ้าทำธุรกิจอยู่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงระบบการทำงาน หรือบางทีจะต้องเปลี่ยนแปลงองค์กรตัวเองอยู่ หรือนำไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือต้องลงทุนในด้านอุปกรณ์ ลงทุนในด้านของฝึกอบรมเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ในด้านของคนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีทั้ง รายได้ประจำและรายได้เสริมนะคะ หรือเงินเดือนอาจจะเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งที่ตัวเองได้รับการแต่งตั้งค่ะ ใบที่สองไพ่เดอะมูน การเงินบางอย่างเนี่ยค่ะ บางทีคุณได้มามันอาจจะเก็บไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเป็นกังวลใจกับเครือญาติในลักษณะของกลุ้มใจ บางทีเครือญาติอาจใช้เงินเยอะ แล้วคุณก็ต้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างนี้นะคะ ยังเก็บไม่ได้ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของ การต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยโดยที่อาจจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติอย่างน้ำท่วมหรืออะไรเงี้ย บางทีต้องสำรองเงินไว้นะคะ ใบต่อมาไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุ้มใจกับเรื่องรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่ถือว่าการเงินของคุณอยู่ในช่วงจังหวะที่ดี ก็จะมีโชคลาภไม่คาดฝันเหมือนกันนะคะ ได้จากคนเนี่ยพยายามหยิบยื่นให้คุณช่วยซื้อลอตเตอรี่นะคะ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของการการถามโชคลาภจากเด็กๆบริวาร หรือเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นเลขที่คุณฝันนะคะ มีคนมาบอกแล้วคุณก็ตีความฝันนั้นแม่นด้วย คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะ อนาคตข้างหน้าของคุณ คุณอยากจะวางแผนเก็บเงินไว้ เพื่อที่จะซื้ออะไรที่คุณอยากจะได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสที่จะเก็บเงินก้อนใหญ่ได้ในไม่ช้านี้เหมือนกันค่ะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ไพ่แปดถ้วย ทุกข์ใจกับการกระทำของคนรัก คุณเป็นคนที่ทุ่มเทและก็จริงใจ ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้ความเป็นห่วงทั้งเรื่องของคนรักและก็เครือญาติ แต่เขาหรือเธอก็มักจะไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณนะคะ ไพ่สองเหรียญ ความรักมักจะมีปัญหาจากเรื่องความเจ้าชู้หรือเรื่องของ คนรักเริ่มแปรพักเริ่มแปรเปลี่ยนมีเรื่องของมือที่สามเข้ามา ตัวคนเองพยายามประคับประคอง แต่คนรักเนี่ยเหมือนไปลุ่มหลง หรือไม่เชื่อคุณเลยทำให้รู้สึกว่าจิตใจหรือความรักมันไม่ปฏิปต่อแล้วเหมือนมันจะไปต่อกันยากแล้ว ใบที่สามมันเป็นช่วงเวลาที่จะต้องตั้งสติ ถ้าหากเหนื่อยกับเรื่องนี้ต้องหันหน้ามาคุยกัน และจากกันแบบกัลยาณมิตร และต่างคนต่างจะได้มีชีวิตใหม่ค่ะ ความรักของคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่สิบไม้เท้า เกณฑ์ชะตาของคุณนะคะ ถ้าสถานะโสดเนี่ยจะยังไม่ค่อยสนใจใครจะมุ่งมั่นเรื่องของหน้าที่การงาน แต่เกณฑ์ของคุณเนี่ยจะมีญาติมิตรแนะนำนะ แล้วก็คุณจะได้คนที่คู่ควรด้วยนะในอนาคต ไพ่ใบที่สอง ราชินีถือถ้วย คุณจะเจอคนที่อายุมากกว่า เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะคะ มาคอยช่วยเหลือคุณ แต่จะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งหมุนเงินเก่งก็จริงนะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องแบบไปเจอคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ดูแล้วอาจจะสายเปย์ก็ได้ แต่ถามว่าเขามาชื่นชมคุณไหม มาชื่นชมนะคะ ใบที่สามไพ่หนึ่งถ้วย หากคุณคิดว่าคนเนี้ย เขาถึงแม้จะเป็นเขาหรือเธอถึงแม้จะเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่เขามาช่วยเหลือคุณจริงจัง และคุณพูดหรือปรับตัว หรือแบบอะไรที่ไม่ชอบก็บอกกันไปเนี่ย อนาคตข้างหน้าถ้าหากปรับตัวกันได้นะคะ และมีความจริงใจต่อกัน ไพ่หนึ่งถ้วยคือการเริ่มที่จะมีความรักอย่างแท้จริง และก็ทำให้คุณกับคนที่คุยเนี่ย มีเกณฑ์จะเป็นคนใกล้ชิดและเป็นคู่ชีวิตกันได้ค่ะ สุขภาพคือไพ่ใบแรกไพ่เจ็ดถ้วย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ระวังเรื่องของการรับประทานอาหาร หรืออันนึงก็เป็นเรื่องของสายตาที่คุณอาจจะใช้สายตามากเกินไปในด้านของการ จ้องมือถือนานๆ หรือจ้องคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้าก็ต้อง ระวังโรคเก่าเรื้อรังนะคะ หรือบางทีเป็นๆหายๆแล้วคุณก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเช็คไปตรวจอะไรเงี้ยนะคะ กับอันนึงก็ระวังเรื่องของการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ หรือหากแบบออกกำลังกายเงี้ยก็ต้องระวังสะดุดหกล้มนะคะ แล้วก็ไพ่ต่อมาไพ่ใบที่สามไพ่ราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าเขาก็เหมือนกับบอกว่า คุณแบกรับปัญหาภาระเพียงคนเดียวมากเกินไปแล้วนะ บางอย่างถ้ามันปลดปล่อยได้ ให้มันผ่านไปได้ หรือบางอย่างมันแก้ไขไม่ได้ ไม่ต้องไปรีบ นะคะ ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ คุณจะแบกรับทุกอย่างมาไว้ในใจคุณมากมายก็ไม่ได้ มันทำให้คุณหมดไฟนะคะ เขาก็เลยบอกว่า ทุกอย่างต้องใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน แต่หันมาดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง เพราะตัวเอง ยังเป็นคนที่จะต้องเป็นที่พึ่งของคนรอบข้าง ถ้าตัวเองป่วยใจ กายก็จะป่วย แล้วมันทำงานไม่ได้ค่ะ เพราะงั้นเนี่ย ช่วงเนี้ยคุณจะต้องดูแลตัวเอง แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวนะคะ หาอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่ามันมันมีความสุขบ้างนะคะ แล้วก็ค่อยมาแก้ไข อันนี้จะทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงและพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปได้ค่ะ โชคชะตาMoonmakerก็เชื่อเถอะว่าคุณนั่นแหละเป็นผู้ลิขิต คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมนะคะ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าถูกใจคลิปของเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ